สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์ส่วนของไฟล์ PDF นะครับ จากแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ส่งให้เพื่อนในแชท LINE ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการทำและจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ไปที่ส่วนของ LINE กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของ LINE แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ คลิกไปที่ในส่วนของไฟล์ PDF ค้างไว้กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของไฟล์ PDF ค้างไว้กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าแชร์กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของแชร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มในส่วนของไฟล์ ที่จะแชร์ไปนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะยังไม่เพิ่มนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าแชร์ทางด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะ มีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ให้เราหลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ เมนูที่เขียนว่าดูเพิ่มกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมา ก็ให้ทำการเลือกเพื่อนนะครับ ที่เราจะต้องการแชร์ในส่วนของไฟล์ PDF ไปให้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกสักหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกสักสาม แชทกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของเพื่อนอที่เราได้ทำการที่เราจะแชร์ไฟล์ PDF ไปให้แล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าแชร์อยู่ทางด้านบนกันได้เลยนะครับ ก็ทำการคลิกแชร์ลดครับ หลังจากคลิกแชร์แล้วนะครับในส่วน ขั้นตอนถัดไปในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแชร์ส่วนของไฟล์ PDF ส่งให้เพื่อนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้เรามาส่วนของแชทกันนะครับ หลังจากที่เรามาส่วนของแชทกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปดูส่วนของไฟล์กันนะครับ เมื่อเรามาส่วนของแชทกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของเอ่อก็จะ ไฟล์ก็จะมีส่วนของไฟล์ PDF นะครับ ก็ได้ทำการแชร์ไปให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการแชร์ไฟล์ PDF ส่งให้เพื่อนในแชท LINE นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการปิดการแจ้งเตือนแชท LINE ทั้งหมดนะครับ ไม่ให้โชว์บนหน้าจอกันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน LINE กันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE แล้ว ก็ให้เราเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน LINE กันนะครับ หน้าแรกก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาส่วนของหน้าแรกแล้วขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราไปที่ส่วนของเอ่อการตั้งค่านะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในส่วนของเอ่อการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเลื่อนมาส่วนของด้านล่างแล้วก็ให้ทำการเลื่อนหาในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการแจ้งเตือนกันได้เลยครับ หลังจากที่เราเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกการแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของการแจ้งเตือนกันนะครับ เมื่อเราเข้ามายังในหน้าการแจ้งเตือนแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือก ต่างๆกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูด้านบนสุดนะครับ ที่เขียนว่าการแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ หลังจากที่เป็นปุ่มสี เขียวๆนะครับ ก็จะเป็นปุ่มสีฟ้านะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการ ปิดการแจ้งเตือนไม่ให้ ในส่วนของข้อความนะครับ แสดงบนหน้าจอกันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการปิดการแจ้งเตือน แชท LINE นะครับ ไม่ให้แสดงบนหน้าจอมือถือนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูในส่วนของอัลบั้มนะครับ และรูปนะครับที่เรามีอยู่ทั้งหมดใน LINE ของเรากันนะครับว่าดูว่ามีส่วนของอัลบั้มกี่อัลบั้มนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการดูแบบดูทั้งดูดูทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้เจาะจงว่าเราต้องคลิกเข้าไปดูจากแชทนะครับ อันเนี้ย ก็จะเป็นวิธีง่ายๆกันนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE กันแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของ แชทนะครับ ตรงด้านล่างนะครับแถบที่สองนะครับ ก็ถ้าเข้ามาในส่วนของหน้าแชทแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของหน้าแชทแล้วนะครับ ก็ไปที่ส่วนของแถบเมนูด้านบนนะครับ ก็จะเป็นแถบในส่วนของสัญลักษณ์ที่เป็นดูอัลบั้มกันนะครับ ก็จะเป็นอันแรกนะครับ ด้านบนนะครับ คลิกอันแรก หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าอัลบั้มทั้งหมดของเรากันนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้แยกนะ ไม่ได้แยกว่าจะเป็นในส่วนของอัลบั้มอัลบั้มของแชทไหนอะไรยังไงนะครับ คือจะแสดงมาทั้งหมดเลยนะครับว่า ไม่ว่าจะกี่แชท เรามีอัลบั้มอยู่ไว้กี่แชทนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในอัลบั้มนี้ทั้งหมดกันนะครับ ก็เมื่อเลื่อนดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะในส่วนของ ชื่อห้องนะครับ ชื่อหรือคู่สนทนานะครับ ก็จะมีแสดงอยู่ด้วยนะครับ